ว่าเอาเรื่องแรกนะครับต่อเนื่องจาก
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว
อือฮึ
นะเรื่องเกาะกูดเรื่องการลากเส้นนะ
อือฮึอือฮึ
ระหว่างลอนนอนกับจอมพลถนอมจอมพลประภาสนะ
อือฮึ อือฮึอือฮึครับ
ที่เรียกว่าได้ปกป้องอธิปไตยของชาติและกลายเป็นหลักฐาน มาให้เกิดการ
อือฮึ
ต่อสู้กันในทางข้อมูลที่เป็นอยู่ในวันนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ทุกคนตั้งคำถามมาหมดเลยครับ
ครับ
ว่า มันเป็นยังไงกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลไหนมาไหนมาก็ไม่อยากจะมาคุย
อือฮึ
เรื่องผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันอยู่
อือฮึ
ในอ่าวไทย
อือฮึ
จะคุยแต่กับรัฐบาลที่อยู่ภายใต้อานัตของทักษิณเท่านั้น ครับเชิญอาจารย์
เขาสนิทกันนะครับเขาสนิทกันเพราะว่า
เลยครับ
คุณทักษิณก็มีหลานสาวนะครับเป็นลูกของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์กับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไปแต่งงานกับ
ครับ
นักการเมืองเขมรซึ่งเป็นคนสนิทฮุนเซนนะฮะเขา
ซึ่งเป็นคนสนิท ครับ
ก็มาจัดงานที่ปราสาทอาทินีใหญ่โตแล้วก็เหมือนกับนับญาติกันนะครับนะก็เขาสนิทกันอันนี้เราก็ยอมรับคราวนี้สิ่งที่สังเกตก็คือว่าพอยุคของระบอบทักษิณขึ้นมาเรืองอำนาจเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มันก็จะเริ่มมีการเจรจาปักปันเขตแดนนะครับโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนร่วมที่เรียกว่า Joint Border Committee หรือ JBC นะครับนะระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ
ครับ
นะ มาโดยตลอดแล้วก็ทำข้อตกลง ร่วมกันนะครับเช่น MOU นะครับเราก็จะลงท้ายด้วยปีพศเช่น MOU 44 เนี่ยก็มาจากคำว่า Memorandum of Understanding 2544 ก็เรียกง่ายๆว่า MOU 44 นะครับ
ทำในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ทำในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ อาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแล้วก็
ครับ
คุณซกอันเนี่ย เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชานะครับเสร็จแล้วคุณทักษิณ
ครับ
ก็ไป เยือนกัมพูชาในปีเดียวกันนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปลงนามใน JC นะฮะ JC 44 เหมือนกันปีเดียวกันนะครับ
ครับ
JC 44 นี่ก็คือ Joint Communique เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าการสื่อสารร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชาก็ JC 44 ก็ยืนยัน MOU 44 นะฮะว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์ในการ เรื่องเกี่ยวกับ
เหมือนเป็นการไปให้สัตยาบัน
ปิด ไปให้สัตยาบันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็มีมาโผล่อะไรอีกนะครับคราวนี้ ผมก็เห็นว่าเขาชอบใช้คำว่า MOU หรือว่า JC นะครับ ทีนี้ ก็เรียนตามตรงว่ารัฐบาลนี้นะครับก็มาจากคุณทักษิณเหมือนกันนะครับเราก็เห็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเข้ามามีบทบาทเยอะนะเป็นอะไรนะประธานครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
ครับ ครับ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วตอนนี้
อ่า
เป็นหัวหน้าพรรคเองและกำลังยกคณะกรรมการบริหาร
ครับ อ่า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 
จะไปเยือนกัมพูชา
คราวนี้ผมก็ตั้งข้อสงสัยนะฮะผมเรียกว่า เอ๊ะเราจะเกิด MOU 67 ระหว่างไทยกับกัมพูชาไหมไอ้คำว่า MOU 67 ก็คือ Memorandum of Understanding นะครับนะลงนามบันทึกความตกลงความเข้าใจร่วมระหว่างไทยกัมพูชา
ครับ
2567 นะซึ่งก็เจรจากันไปรอบหนึ่งแล้วก็ออกมาแถลงระหว่างคุณฮุนมาเน็ต
คุณมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
นายกรัฐมนตรีกัมพูชา
กับคุณเศรษฐา
กับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับไอ้
ครับ
MOU 67 เนี่ยถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นปัญหานะแล้วเนื้อหาผมคิดว่าไม่น่าจะต่างกับ MOU 44 มาก
ปัญหาอะไรปัญหาอะไร
นะครับ ปัญหาก็คือเราจะเสียอธิปไตยทางทะเลนะครับนะซึ่ง
ทำไมอาจารย์มั่นใจมัน
อันเนี้ยนะฮะคือพื้นที่ทับซ้อนมันไม่มีจริงนะครับนะแล้ว พื้นที่พัฒนาร่วมมันก็ไม่มีจริงนะครับ
เดี๋ยวช้าๆช้าๆอาจารย์พื้นที่ทับซ้อนไม่มีจริงพื้นที่พัฒนาร่วมไม่มีจริงขยายความมา
นะ อ่า
เวลาเขาพูดทุกครั้งเนี่ยนะเขาบอกนี่คือพื้นที่ทับซ้อนอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันเลยมาจัดการผลประโยชน์ให้เกิดเถอะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า คืออย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ นะต้องย้อนไปว่าตั้งแต่เหตุการณ์รศ112เนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาปิดปากอ่าวไทย
ครับ
นะแล้ว ก็ยึดจันทบุรียึดตราดนะครับนะ สุดท้ายเนี่ยรัชกาลที่5พระปิยมหาราชเนี่ยทรงยอมสูญเสียฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงฝั่งขวาแม่น้ำโขง เสียมราชพระตะบองศรีโสพลนะครับนะสรุปเนี่ยสั้นๆก็คือพระปิยมหาราชเนี่ยทรงยอมสูญเสียลาวทั้งประเทศทรงยอมสูญเสียเขมรเกือบทั้งประเทศ
มัตบองศรีโสพล
เพื่อจะเอาพื้นที่เล็กๆที่ชื่อว่าเกาะกูด นะฮะ
จันทบุรี
จันทบุรีกับตราดเนี่ยนะครับไปจนถึงเกาะกูดตรงบ้านหัดเล็กนะครับนะ
ครับ ครับ
จะด้วยพระปรีชาญาณอะไรก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
นะ ทรงรักษาคนไทยข้อที่หนึ่ง
ประเด็นอันสำคัญคือท่าน รักคนไทย
อ่ะ
ครับ
รักพสกนิกรนะฮะว่า
ครับ
จันทบุรีกับตราดเนี่ยเป็นคนไทยพูดภาษาไทย
ครับ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะครับ นะ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรักษาไว้นะครับนะแต่มันก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่า
ครับ
พื้นที่ทางทะเลที่ต่อจากเกาะกูดเนี่ย นะครับเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะครับผม ก็เชื่อว่าสมัยนู้นนะครับ พระปิ
ยังคาดคิดไม่ถึง
ยมหาราชท่านก็ไม่ทรงทราบหรอกว่าข้างใต้นั้นน่ะมันทรัพยากรมหาศาล
น้ำมันกับแก๊สเพิ่งมาว่ากันตอนสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว นะครับ
อ่าใช่
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่อเนื่องสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งคิดค้นเมื่อก่อนนี้ยังใช้น้ำมันจากปลาวาฬนะ
ครับ อ่าฮะ
นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันที่มาจาก
อือฮึ ปิโตรเลียมอะไฮโดรคาร์บอนนะฮะ
เปโตรเลียม
ก็มาขุดกันจริงจังสมัย 2523 หลังเกิดวิกฤตพลังงานแล้วก็พลเอกเปรมท่านก็ตั้งปตท.นะครับนะโชติช่วงชัชวาล
ครับ ครับ ครับ
นะครับนะ คราวนี้ไอ้สนธิสัญญาระหว่าง ฝรั่งเศสนะฮะ
ครับ
ที่สมัยนั้นเรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสอินโดจีนฝรั่งเศสเนี่ยคือเขมรนี่แหละนะฮะ
ครับ ครับ
กับไทยรัตนโกสินทร์ศก125เนี่ยนะครับเราก็ปักหมุดกัน73หลัก
ครับ มันแบ่งกันชัดเจน
ปักหมุดกัน73หลักโดย หมุดที่73เนี่ยนะครับอยู่ตรงบ้านหัดเล็กที่ตราดซึ่งก็คือตรงข้ามกับเกาะกูด
ครับ ครับ
นะครับนะ คราวนี้พออยู่ๆเนี่ยนะครับปี 2515 นะนายพลลอนนอนนะครับก็เรืองอำนาจเป็นรองเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับของกัมพูชาเนี่ย
15ครับผม
ก็เป็นสายสหรัฐเนี่ย ก็ประกาศ นะฮะปักปันเขตแดนลงไปในทะเล
หาเสียงตอนนั้นเนี่ยเพราะตอนนั้นเนี่ยย้ำนะครับท่านผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ย
ก็หาเสียง
กำลังถูกเขมรแดง รุกอย่างหนักก็หาเสียง เหมือนกับเอา อะไรให้เป็นประเด็นให้ประชาชนเชียร์ว่าตัวเองทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ คราวนี้ที่กัมพูชาประกาศเนี่ยนะครับต้องดูในรูปนี้นะครับนะไม่รู้ซูมกล้องได้ไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะขยายให้ท่านผู้ชมเห็นเลย
นะครับ นะ ก็มีปัญหาว่าหลักหมุดที่73เนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์ชี้ไปเลยครับ
ไทยกับกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ไม่ตรงกันนะฮะคนละจุดนะ73ที่บ้านหัดเล็กตรงริมทะเลเนี่ยนะครับนะเป็นสุดชายแดนฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับ ในสนธิสัญญารัตนโกสินทร์ศกนะฮะ125เนี่ยบอกว่า ให้ยึดแนวสันปันน้ำเทือกเขาบรรทัด
ครับ ครับ
นะครับ ผมก็ดูแผนที่นะครับนะบนแผนที่เนี่ยถ้าคนอ่านแผนที่เป็นเนี่ยไอ้เส้นโค้งๆเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า
ครับ
contour
ครับ
นะครับ contour หรือเส้นโค้งบนแผนที่เนี่ยมันจะแสดงความสูงชันถ้าเราดูดีๆนะครับตรงนี้เป็นตราดมาถึงบ้านหัดเล็กเนี่ยนะครับเป็นที่แคบๆแล้ว contour ซ้อนกันเยอะๆตรงนี้คือเทือกเขาบรรทัด
ครับ
นะครับพอข้ามฝั่งมาฝั่งเขมรเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีแม่น้ำชื่อแม่น้ำเกาะปอเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นที่ต่ำละตรงนี้จะเป็นที่สูง
ครับ ครับ
นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกูดฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะกง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าสุดสันปันน้ำเทือกเขาบรรทัดเนี่ยนะครับก็คือที่บ้านหัดเล็กเนี่ยเราก็เลยเสียเกาะกงนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ในรัตนโกสินทร์ศก
ครับ
125 หรือคศ1907นะครับคราวนี้ผมดูแผนที่ยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่า โดย contour นะครับหรือความสูงนะ
ครับ
จุดที่เราอ้างอิงหลักปักปันเขตแดนจุดที่73ของไทยเนี่ย
ครับ
มันเป็นสันปันน้ำมากกว่าที่กัมพูชาอ้างแต่กัมพูชาอ้างเนี่ยเพื่อ จะลากลงทะเล
ผมสรุปเบื้องต้นอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ว่า
นะฮะ
หลักหมุดที่ 73 เนี่ยทำระหว่างฝรั่งเศสกับไทยซึ่งถือเป็นสัญญาหลัก ที่ทำกัน
ครับ
แล้วก็ ลอนนอนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับ มา ปักปัน มาชี้ใหม่ในปีพ.ศ. 2515
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งพอทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะไปอ้างสิทธิ์
อือฮึ
ซึ่งขัด กับตัวเดิมที่ทำไว้อ่ะแล้วตอนนี้จอมพลถนอมมาทำอะไรนะ
เพราะ จอมพลถนอมก็ส่งจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ ครับ ครับ
นะจอมพลถนอมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นนะครับ
ครับ ผู้บัญชาการทหารบกด้วย
ผู้บัญชาการทหารบกนะ
ครับ
จอมพลประภาสก็เป็นสายอเมริกาเหมือนกับลอนนอนก็ไปเจรจากับลอนนอนนะครับนะลอนนอนก็บอกว่าแก้ไขอะไรไม่ได้
ครับ ฮะ
หาเสียง
ฉันประกาศไปแล้วหาเสียงไปแล้ว
ไปแล้วนะครับก็เลยทำให้เกิดสิ่งประหลาดก็คืออยู่ๆเนี่ยหลักกฎหมายทางทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสัญญา
ครับ
ว่าด้วยไหล่ทวีปนะกรุงเจนีวา
ครับ
1982 เนี่ย
ครับ
เขาจะต้องลากเส้นกึ่งกลางที่เขาเรียกว่า equidistance นะครับระหว่างพรมแดนสองชาตินะ
ครับ
ปรากฏว่าลากลงทะเลจากจุดที่ 73 เอาละจุด 73 ไม่ตรงกัน
ครับ
นะ73 ไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะพี่มันก็เป็นได้หลายกรณีเช่นนะ ย้ายหมุดอันที่หนึ่งหมุดไม่ได้อยู่บนสันปันน้ำคือสันปันน้ำที่มันตกลงทะเลมันแบ่งน้ำเป็นสองฝั่ง
อ่า ครับ ครับ
ถูกไหม ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยนะครับ
วัดได้เลย
ยิงปุ๊บมันจะรู้
ใช่
หรือ2นะฮะถ้า ไม่ย้ายอย่างที่สองก็คือ ใช้วิธีที่เรียกว่าแต่งสันปันน้ำก็คือ
ฮะ
เอารถแบ็คโฮอ่ะไปไถ
ฮะ ครับ
ให้มันเสียที่อ่ะ
ครับ
ไถแบบให้น้ำแบ่งอีกทางเปลี่ยนแนวนะครับเอาละอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งนะครับคราวนี้73เนี่ยมันเป็นหมุดหลักที่ทำให้พื้นที่ระหว่างทะเลของไทยกับกัมพูชา
เพื่อเปลี่ยนแน วน้ำนะครับ หมุดหลักและข้อตกลงหลัก สิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังเนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
คราวนี้ จอมพลประภาสไปคุยกับลอนนอนลอนนอนก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้แก้ไม่ได้นะประกาศไปแล้ว
ครับ
นะ คือการเมืองกัมพูชาเนี่ยเขาก็ต้องหาเสียง นะอยู่เรื่อยแบบนี้นะครับ
อยู่เรื่อยแบบเนี้ย เวลาจะหาเสียงนะไม่รบกับเวียดนามก็รบกับไทย เพื่อสร้างความนิยมให้ตัวเอง
ก็อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าลอนนอนก็แบบเจรจากับจอมพลประภาสแบบมิตรอ่ะนะก็บอกว่าก็แล้วแต่ท่านจะจัดการ
อ่า อ่า
นะจอมพลประภาสก็กลับมารายงานจอมพลถนอม
ครับ
นะ จอมพลถนอมก็ นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา
ครับ
นะครับให้มีพระบรมราชโองการ
ฮะ
นะครับกำหนดเขตไหล่ทวีปของไทยทางด้านอ่าวไทย
ครับ
นะครับนะ ในวันที่ 1 มิถุนายน 2516 นะครับ โดยใช้อนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปกรุงเจนีวา 1958 นะครับนะซึ่งประเทศไทยให้สัตยาบันไว้วันที่
ครับ
2 กรกฎาคม
ครับ
2511 นะครับแล้วก็กำหนดจุดหมายเลขเนี่ยนะครับเป็นจุดหมายเลขแนวไหล่ทวีปด้านอ่าวไทยเนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่จุดที่
ครับ
1 ไปจนถึงจุดที่ 18 นะครับ
ครับผม
จุดที่ 1 นี่คือหลักเขตที่ 73 บนบกที่บ้านหาดเล็ก
ครับ ครับ
นะครับ จุดที่ 18 เนี่ยไปขึ้นระหว่างชายแดนไทยกับมาเลเซียที่นราธิวาสนะครับซึ่งเรามีเกาะแสนล้านชื่อว่าเกาะโลซิน
ครับ ครับ
นะเกาะโลซินเนี่ย
ก็มาสัจจัน
เกาะมหัศจรรย์มาก ก็เป็นโชคดีของประเทศไทยคือเป็นเกาะเล็กๆนะครับที่มีเป็นหินโสโครกนะครับถ้าภาษาคนเดินเรือนะครับ
ครับ
คราวนี้มันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่า เวลาเดินเรือมามองไม่เห็นมาชนเรือจะล่มนะ
มา ชนหิน โสโครกใต้น้ำฮะ
กองทัพเรือเนี่ยก็ไปสร้างประภาคาร
ฮะ
เป็น lighthouse นะฮะแล้วก็ส่องไฟสว่างเพื่อให้เรือไม่เดินเข้าไป
ครับ ครับ
บนเกาะโลซินคราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเขานับนะฮะจากชายแดนตรงบก
เป็นปลายเกาะสุดของเรา
ไปปลายเกาะสุดของเราเกาะโลซินกับเกาะกูดเนี่ยเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือเป็นปลายสุด
ปลายเกาะที่จะวัดเส้นแบ่งทางทะเลครับ
ใช่ เป็นเส้นแบ่งครึ่งทางทะเลนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประกาศละติจูดกับลองติจูดมาเนี่ยครบหมดเลย
และปรากฏว่า
นะครับแล้วก็ผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยคือจอมพลถนอม
ครับ
นะแล้วเราก็เลยเป็นสิ่งที่ปัญหาก็คือพื้นที่ระหว่าง2เส้นนี้นะครับนะนี่คือเส้นนะฮะ18 วาดเป็นรูปเนี่ยฮะจุด 18 จุดนะครับ
ครับ ครับ
อธิบายก่อนนะครับว่าในอ่าวไทยเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ก็จะมีไทยนะครับจะมีพรมแดนจากตรงนี้จากไทยมาแล้วก็มีมาเลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกัมพูชาแล้วก็มีเวียดนามนะครับนะทางด้านใต้
ครับ
คราวนี้ที่เราประกาศเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของอ่าวไทย
ครับ
นะของประเทศไทยนะครับนะคราวนี้กัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็จะประกาศจากตรงนี้นะฮะตรงนี้บ้านหาดเล็กนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นชายแดนระหว่าง กัมพูชากับเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเวียดนามเขาก็จะมีพื้นที่นะฮะมาชนบริเวณนี้นะครับจุดที่
ครับ
11เนี่ยนะครับโดยประมาณนะถึงจุดที่
ครับ
14เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นของเวียดนามในอ่าวไทยพอฝั่งนี้มาก็จะเป็นฝั่งของมาเล
ครับ
นะครับนะ คราวนี้ไอ้ที่มันประกาศประหลาดตรงนี้ก็คือว่าปี 2516 เนี่ยนะครับจอมพลถนอมกับจอมพลประภาสท่านก็แก้ปัญหานะครับโดยที่ ไม่ยอมรับสิ่งที่ลอนดอนประกาศ
แล้วเราก็ประกาศของเราไป
นะ เราก็ประกาศของเราไปนะครับนะ แล้วก็ท่านก็สั่งกองทัพเรือ
ครับ
นะจอมพลถนอมเนี่ยสั่งกองทัพเรือนะครับให้เข้ามารักษา พื้นที่ทางทะเลของเรา
ทันที
หรืออธิปไตยทางทะเลของเรา
หลังจากประกาศแล้วก็
นะครับเช่นนี้ 2515สิ่งที่ประหลาดก็คือโดยปกติเนี่ยหลักการตรงนี้คือบ้านหัดเล็กถ้าสมมติว่าหลักเขตที่
ครับ
73 มันไม่เลื่อนนะครับพี่ต้อยนะ
ครับ
มันจะต้องวิ่งลงมาทางนี้นะครับอันนี้เป็นไปตามอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปและทะเลของที่เจนีวานะองค์การสหประชาชาติ
มานี่ ฮะ ครับ ครับ
กัมพูชาทำสิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือว่า ลากจาก 73 เนี่ย
มานี่
ไปผ่าตรงยอดเขาที่สูงที่สุดของเกาะกูดแล้วก็เคลมนะเคลมว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของกัมพูชา
ครับ แล้วเกาะกูดเป็นของเขาครึ่งหนึ่ง
ก็อย่างนั้นนะฮะคราวนี้
ฮะ
ตรงนี้แล้วกัมพูชาก็บอกว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะ
ทีนี้เนี่ยผมสรุปแบบนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับจากที่อาจารย์อธิบายมาเนี่ยนะ คือโดยข้อเท็จจริงเราไม่ได้มีปัญหากับมาเลเซีย
ไม่มี
ไม่มีปัญหากับเวียดนาม
เราเจรจาเสร็จหมดแล้ว
เพราะทุกคนยอมรับในกฎเกณฑ์
ใช่
เราก็ไม่ควรมีปัญหากับกัมพูชาถ้ายึดถือตามหลักหมุดที่ 73 แต่ <coughs> เนื่องจากพอลอนนอนมาประกาศในปี
อือฮึ
15 จึงทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนที่กัมพูชาอ้างขึ้นเพราะขีดเส้นใหม่ถูกไหมครับ
แต่ 51 ปีที่ผ่านมานะครับ 2515 ปีนี้ปีอะไร 2567 60 ปีเกือบ 60 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
กองทัพเรือไทยก็ยืนยันเช่นนี้
ถูกต้อง
นะตามที่จอมพลถนอม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ท่านขีดไว้แล้วก็
ท่านได้ขีดไว้
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าใครลุกเข้ามาเนี่ยนะครับ
ถือว่าล้ำแดนเรา
ถือว่าล้ำแดนยิงได้
ทีนี้
นะฮะ
ที่ผมพยายามเรียนอธิบายท่านผู้ชมว่าพื้นที่ทับซ้อนที่ว่าเนี่ย เพราะลอนนอนมาประกาศทีหลังแล้วก็อ้างสิทธิ์อันนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เมื่ออ้างสิทธิ์เนี่ยนะไทยเนี่ย ไปยอมรับว่า มีพื้นที่ทับซ้อนจริงก็เท่ากับไปยอมรับการประกาศของลอนนอน
ใช่
ใครทำแบบนั้นมันก็ขายชาติที่อาจารย์
ก็ขายชาตินะฮะนะ ผมก็คิดว่านี่คือการขายชาตินะครับนะถ้าจะฟ้องก็ฟ้องมาเพราะว่าอันเนี้ยนะครับผมรักษาผลประโยชน์ของชาติทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
50 นะฮะ
ยินดี
วงเล็บ 8 นะครับในการปกป้องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของชาตินะนี่เป็นรัฐธรรมนูญมาตรา
ยินดี ฮะ ครับ
50 วงเล็บ 8 เลย
ครับผม
นะครับนะคราวนี้ไอ้การลากเส้นอย่างนี้นะครับมันไม่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
นะไทยเนี่ยทำตามกฎหมายระหว่างประเทศลากเส้นนี้นะครับแต่ที่มันประหลาดก็คือว่ามีนักการเมืองไทยนะครับนะ ไปเซ็นไอ้ MOU 44 นะครับ MOU 44 เนี่ยนะครับ บอกว่าเป็น อะไรฮะบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันนะครับคนลงนามเนี่ยคืออาจารย์สุรเกียรติกับคุณซกอันนะ
คุณไปยอมรับ
อ่า
อาจารย์สุรเกียรติไปยอมรับว่ามีพื้นที่ทับซ้อน
อืม อ่า อ่า
แต่ความจริงเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายมาตลอด
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่ามันไม่มีทับซ้อน
อ่าฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณชกอันเนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นประธานการปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชาด้วยเป็นรัฐมนตรีอาวุโสด้วยนี่คือตอน
ด้วย
ลงนามนะครับ
ครับ
นะนี่ลงนามนี่มีรูปอยู่นะครับนี่ไทยนี่กัมพูชานะครับคราวนี้ลองมาอ่านดูนะครับในสัญญา
ครับ
MOU ข้อนี้นะครับนะ ข้อ3เนี่ยนะครับนะ เอาเวอร์ชันภาษาไทยแล้วกันนะครับนะก็บอกว่า
ครับ
เงื่อนไขที่ตกลงร่วมกันของสนธิสัญญาการพัฒนาร่วมนะครับนะ เป็นการพัฒนาร่วมนะยอมรับการแบ่งปันค่าใช้จ่ายและผลประโยชน์ นะของการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่พัฒนาร่วม อ้าวแบ่งเค้กกัน
เปลี่ยนคำว่าทับซ้อนเป็นพื้นที่พัฒนาร่วม ถูกไหม
Joint Development Area หรือ JDA นะครับนะซึ่งมันก็คืออธิปไตยทางทะเลของไทยเนี่ยนะครับนะแล้วบอกว่ามาแบ่งปันผลประโยชน์กันนะครับนะ
ครับผม
แล้วก็บอกว่าข้อขอนะข้อ3ขอไข่เนี่ยบอกว่าแบ่งเขตทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปเขตเศรษฐกิจจำเพาะแต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์เนี่ยนะครับตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศแต่ไปยอมรับไอ้ Joint Development Area หรือ JDA นะครับเท่ากับเราเนี่ยเสียอธิปไตยทางทะเลแล้วก็บอกว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์และค่าใช้จ่ายร่วมกันในการพัฒนาปิโตรเลียม
ผมย้ำภาษานะให้ตรงก็คือไปยอมรับคำประกาศของลอนดอนถูกไหมฮะ
นะ ถูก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 
ไม่นี่ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆอยู่จากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
MOU 44 หรือแนวคิดใดๆก็ตามแต่เนี่ยเท่ากับไปยอมรับการประกาศอาณาเขตการปักหลักหมุดของจอมพลลอนนอน
อือฮึ อือฮึ ใช่
ซึ่งไทยสูญเสียพื้นที่ทางทะเล
อือฮึ
และ จากคำประกาศนี้
อือฮึ
กัมพูชาก็เอามาบอกเป็นพื้นที่ทับซ้อนเราก็พยายามอธิบายว่าโหพื้นที่ทับซ้อนนะปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นแบบนั้นเอาผลประโยชน์ไปใช้ร่วมกันดีกว่านี่คือหลักที่เขาคิด
อ่า อ่า อือฮึ อือฮึ ครับแล้วทีนี้อันเนี้ยเจรจากันรอบแรกเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศคือคุณสุรเกียรติอาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทยกับ
ครับ คุณซกอัน
ซกอันนะฮะประธานปิโตรเลียมของกัมพูชากับรัฐมนตรีนะแล้วก็ คุณทักษิณชินวัตรก็ไปกัมพูชาเลยนะไปเซ็นไอ้ Joint Communique 44 นะครับ Joint Communique 44 เนี่ยนะครับเป็นการยืนยันนะฮะ
ให้สัตยาบันเลย
ข้อ 15 เป็นการใช่เป็นการให้สัตยาบัน
ให้สัตยาบันถูกไหมฮะ เพราะนี่ตัวนายกไปทำเองแล้ว
นะครับ นะ ให้สัตยาบันของ MOU 43นะภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนอย่างนี้บอกว่า
ครับ
เป็นการอนุมัตินะฮะ approval นะ Of the MOU นะระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับรัฐบาลไทยนะบนพื้นที่
ครับ
area of their overlapping maritime claims to continental shelf พื้นที่ทับซ้อนระหว่างไหล่ทวีป ซึ่งลงนามโดยซกอันกับอาจารย์สุรเกียรตินะครับนะก็เท่ากับยืนยันแหละว่าเราไปยอมรับเขานะครับ
ครับ ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยนะครับก็ทำให้เราเสียอธิปไตยทางทะเล
ซึ่งท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ว่าทำไมฮุนเซนถึง รักทักษิณเหลือเกินนะ ตอนอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลนะคนเสื้อแดงไปกัมพูชานะทักษิณไปกัมพูชาได้เป็นที่ปรึกษาฮุนเซน พอเข้าใจเหตุผลแล้วยังครับ เห็นไหม พอทักษิณกลับประเทศไทยนะครับได้พักโทษโอ้โหระดับ ประธานองคมนตรีบินมาเยี่ยมเยียนทักษิณโดยไม่สนใจพิธีกรรมทางการทูตหรืออื่นใดเลยเพราะถือว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนใคร่มันรักใคร่กันเรื่องอะไร ช่วยตอบทีนี้มันมีอะไรที่ดีขนาด ไหนขนาดแค่ญาติญาติแต่งงานกันมันต้องดีกันถึงขนาดนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตครับ
คราวนี้ผมก็ถามต่อนะฮะว่าการที่คุณฮุนมาเนตกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปคุยกันว่าจะพัฒนาปิโตรเลียมในอ่าวไทยร่วมกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นะเสร็จแล้วการที่อยู่ๆคุณฮุนเซนเนี่ยก็มาพบคุณทักษิณชินวัตรที่
ครับ
บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับในขณะที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยพักโทษยังเป็นนักโทษอยู่นะ
ครับ ครับ
แล้ว คุยอะไรกันเราไม่รู้แต่สังคมก็ถามบอกว่า
ไม่รู้
MOU 44 กับ JC 44 จะกลับมาไหม เราจะมี MOU 67 กับ JC 67 ไหม นะ
น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยผมถามอาจารย์นะเป็นความเห็นนะไม่ใช่ข้อมูลเหมือนที่อาจารย์ให้อาจารย์คิดว่ากองทัพเขาจะยอมป่ะ
ครับ
โดยเฉพาะกองทัพเรือเอาสิ
ก็ กองทัพเรือเนี่ยนะครับผู้บัญชาการทหารเรือนะพลเรือเอกอดุงนะครับ
ครับ
ออกมาแถลงนะครับ พลเรือเอกอดุงนามสกุลพันเอี่ยมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแถลงบอกว่า
ครับผม ครับผม
เกาะกูดเป็นของไทยทั้งเกาะ
ครับ
นะครับนะตามสนธิสัญญาอินโดจีนฝรั่งเศสกับสยามตั้งแต่ปี
รส
1907 หรือรศ. 125 ไม่มีทางเป็นของเขมรขอให้ทุกคนสบายใจได้
ถูกต้อง อ่ะ
คำว่าขอให้ทุกคนสบายใจได้ของ ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยนะครับท่านก็ เป็นการแสดงความเห็นว่าท่านเนี่ยจะปกป้องอธิปไตยทางทะเลของชาติ
ครับ ครับ
ซึ่งถามว่ากองทัพเรือเนี่ยได้ทำหน้าที่นี้เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี 2516 นะตั้งแต่ที่จอมพลถนอมกิติขจร
ครับ
ท่านสั่งไว้
ครับ
นะครับนะแล้วก็ แปลว่าผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็
มันทะแม่งทะแม่งเนี่ย อีเผด็จการเนี่ยนะปกป้องแผ่นดินของชาติอีประชาธิปไตยเนี่ยนะ กำลังจะ ไปแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องที่มีความสัมพันธ์ด้วยดี
คืออย่างนี้เนี่ยนะครับผมขอเรียนนะฮะท่านผู้ฟังเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ลูกสาวของจอมพลถนอมนะฮะกิติขจรคุณหญิง
ครับ
ทรงสุดายอดมณีท่านก็
ครับ
โทรศัพท์มาหาผมบอกว่า
ครับ
เรื่องนี้นะครับคนในครอบครัวกิติขจรกับจารุเสถียรยังไม่ทราบเลย
ในสิ่งที่คุณพ่อท่านทำไว้
ว่า จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสเนี่ย รักษาอธิปไตยของชาติไว้อย่างเข้มแข็งนะครับแล้ว
ครับ ครับ
คุณหญิงทรงสุดาท่านก็บอกว่า ทำไมอาจารย์หมายถึงผมเนี่ยถึงเขียนเรื่องนี้ผมก็เลยบอกว่าผมไปค้นเอกสารดูนะฮะแล้วก็ถามในทางในกองทัพเรือเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ ค่อนข้างจะยกย่องทั้งจอมพลถนอมจอมพลประภาสในสิ่งที่ท่านทั้งสองเนี่ยได้ทำนะครับ
ครับ
คนรุ่นเดือนตุลานะครับซึ่งอาจจะนั่งอยู่ข้างหน้าผมด้วยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ อาจจะมีทัศนคติที่ ไม่ชื่นชมจอมพลถนอมกับจอมพลประภาส
คือเผด็จการเอาเผด็จการกล่าวหากันแบบนั้น
สักเท่าไหร่ บอกว่าท่านเป็นเผด็จการทหารนู่นนี่นั่นท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับทั้งคู่แต่ว่า ผมก็คิดว่าสิ่งที่จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสเนี่ยทำเพื่อรักษาอธิปไตยทางทะเลของไทย
ครับ
แล้วก็สู้กับลอนนอนนะครับโดย
ครับ
ต้องบอกว่าอาศัยพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9 ก็คือ คำนี้นะฮะพระบรมราชโองการ
อ่า
นะฮะนี่
ดูไว้
คำนี้นะฮะ
เศรษฐาผมให้เศรษฐาดูทีนี้เนี่ย ถึงเวลานี้อาจารย์ครับ เราสรุปเรื่องนี้ได้ว่า ถ้ารัฐบาลเศรษฐา จะออก MOU 67 เพื่อที่จะไป
อือฮึ
confirm นะครับ MOU 44 นะครับแล้วก็
JC 44 JC 67
เกิดทำไปเนี่ยไอ้นี่ พูดได้เลยไหมว่าขายชาติ
ผมคิดว่าขายชาตินะครับโทษของการขายชาติเนี่ยนะครับคือ คุณเศรษฐาคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณไปอ่านรัฐธรรมนูญให้ดีนะครับผมจำมาตราไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
การทำ สนธิสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศซึ่งไทยจะต้องเสียดินแดนเสียทรัพยากรเนี่ยนะครับนะต้องเป็นพระราชอำนาจข้อที่1นะครับ
ครับ
แล้วในประมวลกฎหมายอาญานะครับก็เขียนไว้ว่า ถ้าใครทำให้ต้องเสียดินแดนหรือเสียชาติเนี่ยนะครับเสียพื้นที่เนี่ยนะครับอธิปไตยเนี่ยนะครับ โทษคือประหารชีวิตนะครับนะโทษของคุณเศรษฐาทวีสินถ้าทำ MOU 67 หรือ JC 67 จะหนักกว่าคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับผมขอยืนยันเพราะว่าสิ่งที่คุณบุญทรงทำเนี่ยเป็นแค่157ติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมาเดินได้แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณเศรษฐาทำเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องดินแดนกับอธิปไตยนะครับ คุณเศรษฐาจะถูกประหารชีวิต
คุณเศรษฐา ครับนะกำลังเดินทางไปต่างประเทศทำมาค้าขายไปเป็นนักธุรกิจที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าฟังคำเตือนของท่านอาจารย์อานนท์ไว้สักหน่อยแล้วกัน